จะดีจะร้ายเพราะตัวเราเอง ทำตัวเองทั้งนั้น
Test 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 ไอ้ฟู test ไอ้ฟู ไอ้ฟู มึงได้ยินกูปะเนี่ย test ไอ้ฟู เงียบเชียวนะมึง
ได้ยินแล้ว กำลังติดกล้องอยู่
มาช่วยกูหน่อย
เดี๋ยวกูช่วยพี่แชร์ก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวกูไปช่วยมึง
Test test
ไอ้ต้อยกูจะถ่ายแล้ว มึงติดไวเลสยังเนี่ย
เรียบร้อย
แน่นะ
สองคนเลย
โอเคแจ็คครับเดี๋ยวขอถ่ายเปิดตรงนี้หน่อย
ครับ
มาที่สุพรรณโรงสีล้างเนี่ยอยากให้แจ็คช่วยพูดว่าเรามาทำไมแล้วก็วันนี้เราจะได้เจออะไรบ้าง
ได้ครับ
พร้อมนะครับ5 4 3 2
สวัสดีคุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมกับดร.ด้วงเรามาอยู่กันที่โรงสีเก่าแห่งหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีสถานที่แห่งนี้มีอายุเก่าแก่กว่า100 ปีครับและจากข้อมูลเบื้องต้นที่เราได้รับมานะครับเขาว่ากันว่าสถานที่แห่งนี้มีแน่ๆครับทีนี้ต้องถามด็อกเตอร์แบบนี้ครับว่าทฤษฎีของด็อกเตอร์ในครั้งนี้จะทำให้เราได้เห็นเขาจริงๆไหมครับ
ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่า 95% ขึ้นไปเนี่ยเราเห็นเขาแน่นอนครับ
และอยากจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าความรู้สึกส่วนตัวผมนะตอนนี้ขนลุกทั้งตัวเพราะเหมือนจะ สัมผัสบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ที่นี่ได้ครับ
พี่ มีเรื่องแล้วพี่มาดูนี่ก่อนเร็ว
อะไรฟู
มาดูนี่ก่อน
ไป
อะไรอะ เร็ว
อะไรเกิดอะไร เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฟู
เฮ้ยไอตอนผมติดกล้องอะพี่อยู่ดีๆน้ำแข็งเนี่ยมันก็ร่วงลงมา
โอ้โหทำไมหนักนี้วะ ไอ้น้องใจเย็น
ไอ้ฟูมึงเห็นจริงมะเนี่ยมึงอย่าอำกูนะเว้ย
กูไม่ได้อำพี่เขาก็เห็น ไอ้น้ำแข็งเนี่ยอยู่ดีๆแม่งก็ร่วงลงมาเว้ย
ทนหน่อยน้องเฮ้ยมีใครตามหมอยังวะเฮ้ยตามหมอหน่อย
พี่ต้อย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 ทนหน่อยได้ไหมพี่ผมจะ close up เลือดที่ปากอะครับ
ไม่ต้องถ่ายแล้ว
มึงว่างมากใช่ไหมเนี่ย ทำอะไร
เช็คไฟฉายพี่
มึงแจกทุกคนหรือยัง
แจกแล้วครับชัวร์พี่
แล้วของกูอ่ะ
อันนี้ครับ แต่แบตอ่อนสุดๆเลยนะพี่ ด็อกเตอร์ครับ ตอนนี้16 องศาแล้วนะครับ
รอก่อน
ครับ14 องศาแล้วนะครับ
โอเค นี่แหละคลื่นความถี่ที่จะทำให้เขาต้องมา ปล่อยผ้า
ไอ้อาร์ตปล่อยผ้า
เฮ้ย
คุณพระคุณเจ้า
ในที่สุด
เตอร์ เราจะเอายังไงต่อดีครับ
ไม่รู้ ผมเองก็เพิ่งเคยเห็นจัดๆครั้งนี้แหละ
ผมว่าด็อกเตอร์ลองติดต่อเขาอีกทีดีไหมครับ
ไม่จะถ่ายรูป ทฤษฎีองค์ประกอบทั้ง3สำเร็จ ผลของการทดลองวันนี้ พิสูจน์ได้ว่า วิญญาณ ที่มีพลังงานมากเนี่ย จะสามารถ เคลื่อนย้ายวัตถุ ที่มีน้ำหนักมากได้ แต่ ก็ยังอธิบายเป็นผลทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ โอ้ หล่อเหมือนกันนะเรา
สนับสนุนโดยใหม่เบียเร UV พีโอนีดูเนียนบลิงซองพิง
เอ็งรู้จักบ้านโชคดีนครนายกปะ
อย่าไปเลยพี่ บ้านโชคดีแม่งผีโคตรดุ
ไอ้โฟ โอ้โห มึงจะซิปเป็นละครเลยนะ
จะดีจะร้ายเพราะตัวเราเอง ทำตัวเองทั้ง